ทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ
ที่ตัดสินใจมาเรียนนะครับก็เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบสายคอมอยู่แล้วอย่างเช่นการเขียนโค้ดการเขียนเกมพอเห็นว่า สาขานี้สอนอย่างนี้ก็เลยโอ้สายเราเลยก็เลยสมัครเข้ามาครับ
ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าโลกของเราเนี่ยมันพัฒนาไปไวมากค่ะแล้วเทคโนโลยีเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในชีวิตของเราเป็นอย่างมากค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออาจารย์ดรปัญญาพรปรางจโรจน์เป็นอาจารย์ผู้สอนในหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศ ก่อนอื่นต้องขอพูดภาพรวมของหลักสูตรของเราก่อนนะคะ หลักสูตรเราออกแบบมาตามความต้องการทางคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันทั้งภาครัฐและเอกชน อีกทั้งตลอดหลักสูตรผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาระบบงานทางคอมพิวเตอร์บนแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Desktop Application Mobile Application และ Web Application ส่วนวิชาเด่นๆในหลักสูตรของเรามีอะไรบ้างอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เรามีวิชาปัญญาประดิษฐ์โดยมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานร่วมกับนิสิตและส่งโครงงานเข้าประกวด เช่นเวทีการประกวดโครงงานทางคอมพิวเตอร์หรือ NSC ระดับประเทศไทย เรามีวิชา วิทยาศาสตร์ข้อมูล หรือเราเรียกว่า Data Science นะคะ เป็นวิชาที่เรารวบรวมข้อมูลและแปลผล ให้ อยู่ในรูปแบบที่สื่อสารได้ง่าย โดยนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติหลักๆ ก็คือหลงใหลในตัวข้อมูลมากๆ วิชาถัดไปก็จะทำให้เราเกิดจินตนาการ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนางานได้มากขึ้น นั่นคือการใช้อุปกรณ์ IoT ที่สามารถเชื่อมต่อทุกสิ่งทุกอย่างไปกับอุปกรณ์ทำให้ผู้ใช้งานสามารถสั่งงาน คอมพิวเตอร์ในระยะไกลได้ นอกจากนั้นเรายังมีวิชาที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากนิสิตนักศึกษา นั่นคือการพัฒนาเกมคอมพิวเตอร์ในระบบ 3 มิติ ซึ่งจะให้สถานการณ์ในแบบเสมือนจริงหรือ Reality ค่ะ นอกจากนั้นยังมีวิชาที่ออกแบบส่วนต่อประสานกับผู้ใช้ ให้ง่ายขึ้น นั่นคือรายวิชา UX UI นะคะทำให้ผู้ใช้สามารถใช้แอปพลิเคชันของเราได้ง่ายขึ้น รวมทั้งการพัฒนาแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์เคลื่อนที่ ซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก เพราะว่านักพัฒนาโปรแกรมจะต้องนำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างมาใส่ในอุปกรณ์ขนาดเล็ก หน้าจอขนาดโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นผู้เรียนจะได้เรียนรู้เทคนิคการออกแบบและการเขียนโปรแกรมไปพร้อม ๆ กันด้วยค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนได้ตามความต้องการ ทั้งแนวทางการทำโครงงาน หรือเลือกฝึกงานจริงในเทอมสุดท้ายทำให้ผู้เรียนได้ประสบการณ์ก่อนจบการศึกษาค่ะ
ได้มาเรียนแล้วเป็นไงบ้างเหรอครับชอบนะชอบเลยล่ะครับเพราะว่าวิชาที่สอนเนี่ยมีทั้งความหลากหลายทั้งด้านเนื้อหาแล้วก็ตัวเลือกที่สำคัญคือไม่ต้องมาเจอฟิสิกส์เคมีถึงจะเจอแค่ตัวเดียวก็เหอะ
ใช่แล้วค่ะได้มาเรียนที่นี่ได้อะไรไปเยอะมากๆค่ะ
ก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับวิชาที่เราสอนนั้นมีทั้งความหลากหลายของด้านเนื้อหาแล้วก็รายวิชาให้เลือกสามารถเลือกได้ตามความถนัดความชอบของตัวเองได้ชอบวิชาไหนสายไหนก็สามารถพัฒนาทักษะของตัวเองด้านนั้นๆจนกว่าจะจบไปมีงานทำได้ครับ
กิจกรรมเสริมหลักสูตรที่น่าสนใจ น้องๆที่ได้มาเรียนที่นี่จะได้ผ่านกิจกรรมเสริมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโครงการค่ายไอทีที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้อง โครงการดูงานทางด้านคอมพิวเตอร์นอกสถานที่ โครงการเตรียมความพร้อมก่อนจบการศึกษาหรือที่เรียกกันว่าปัจฉิมนิเทศ หรือว่าจะเป็นโครงการทางเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่
จบไปผมจะไปเป็นผู้ดูแลระบบฐานข้อมูลครับ และแต่ว่านอกจากที่อาชีพที่ผมจะไปทำเนี่ยเราจบไปสามารถไปทำอาชีพอื่นๆได้อย่างเช่นพัฒนาเว็บไซต์พัฒนาซอฟต์แวร์ทั้งบนคอมพิวเตอร์แล้วก็บนมือถือหรือว่าจะไปเป็นผู้ออกแบบระบบพัฒนาระบบก็ได้นอกจากนั้นสามารถไปเป็นผู้ดูแลเครือข่าย หรือว่าจะไปเป็นนักวิชาการ นอกจากนั้นยังสามารถไปทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลได้ด้วยครับ
เข้ามาเรียนกันค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ พวกเรายืนยันได้เลย
พวกเรายืนยันได้เลย